โอ้สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่พัทยานะ รีสอร์ท Bird and Bee อ่า Cabbage and Condom มากับที่บ้านคุณอ้วนนะคะ ครอบครัวคุณอ้วน เยอะแยะเลยหลายคนมากๆ แล้วก็ คุณอ้วนอยู่ไหนล่ะ อยู่ทางนู้น <laughs> ให้เขาดูอะไรไป เดี๋ยวไปดูดีกว่า เขาดูอะไร พามาดูทางนี้ เขาเล่นจักรยาน เขาเล่นจักรยานอยู่นะคะ ปั่นจักรยาน อ๋อ เป็นจักรยานเพื่อสุขภาพปั่นเราเพิ่งมาถึงกันวันนี้นะคะ เพิ่งมาถึงที่พักช่วงประมาณสัก บ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่เองนะ อืม แล้วก็มีห้องพัก พาไปดู ก็จะเป็น วิลล่านะคะ เป็นโซน เป็นโซนไป เป็นห้องไป ประมาณนี้ คุณอ้วนเรียกอีกแล้ว ว่าไงครับ ใครชาร์จ ได้เหรอ อ๋อ เขาบอกว่าจักรยานเมื่อกี้มันเป็นที่ปั่นไฟ แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยในตัว หอมแฮกๆแล้วนั่นไงเขาชาร์จอยู่เห็นไหมชูสองนิ้ว นั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นห้องพักใช่ไหมอ่ะ จะแบ่งเป็นโซนวิลล่าแต่ละโซนนะคะ เป็นโซนหนึ่งโซนสองโซนสาม สี่ห้าหกเจ็ด แต่ของโมจะอยู่โซนหนึ่ง จะอยู่ทางด้านนู้น จะมองไม่เห็นทะเลฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นทะเลเนาะ อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นอ่ะ แดดมันจ้า แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ที่เห็นทางนี้ อ่ะ เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น มองไม่เห็นแสงจ้ามาก เป็นทะเลนะคะ อืม เป็นทะเล ใกล้ๆกันทางนั้นก็จะยืนดูอยู่ <laughs> ว่าเราทำอะไร <laughs> อ่ะถอดหมวกดีกว่า มันมองไม่เห็น อุ้ย หัวแปรหมดแล้ว อะไรคือแปรวะแปร หัวแบนไปหมดแล้ว ผมรีบไปหมดแล้ว อ่ะ โอเค ค่ะ ลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย เปียก นี่คือชุด ลงน้ำ มีบิกินี่อยู่ข้างใน แต่ว่าแอบใส่เสื้อทับ แล้วก็ใส่กางเกงไว้ ไม่ให้ใครเห็นนะคะ สวยนะ มีมุมนั่งเล่นด้วยตรงนี้ อ่ะ เป็นม้านั่งนะคะ อืม อืม โกเล็ก โกเล็ก โกเล็กบายบายกล้องหน่อย ถ่ายวิดีโอค่ะ โกเล็กสุดสวย <laughs> โกเล็ก อุ้ยมีกระต่ายด้วย มีกระต่าย นี่ไง เต็มเลยอ่ะ มีกระต่ายด้วย กระต่ายน้อย กุ๊กกุ๊กกุ๊กเรียกยังไงอ่ะ จับได้ไหมเนี่ย อุ้ย มองไม่เห็นน่ะไปแล้วอ่ะ อุ้ยจับได้ด้วย กระต่าย ไปแล้ว โอ้ นี่โมเห็นตัวที่สามแล้วนะ ตัวแรกสีขาวจะอยู่ฝั่งนู้น น้องๆเขาจับเล่นกันแล้ว อันนี้ตัวที่สาม ตัวที่สองวิ่งหนีไปแล้ว โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ เน้นเป็นธรรมชาติด้วย อ่ะ โอเค มุมไหนดี มุมนี้น่าเห็นชัด สวยนะคะ ที่พักโอเคเลย ทางด้านนี้ อ่ะ เป็นวิลล่า วิลล่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็โซนทางนู้นไกลๆที่มองเห็นจะเป็นห้องอาหารนะคะ เป็นรีสอร์ท โอเค โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ตอนเย็นจะไปดูอาคาซาด้วย อาจจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย